วันนี้นะคะครูเคชมจะมาบอกว่าถ้าเราอยากจะมีผิวกายอ่ะผิวแบบที่ขาวอ่ะแล้วเราอ่ะไปลอกผิวนะคะหรือเราจะมีเคล็ดลับทำยังไงทำให้ผิวของเราดูขาวขึ้นนะคะคนคล้ำหรือไปถึงขั้นผิวดำนะเคชมพูดตรงๆเลยนะมันจะดูมีความมีเสน่ห์ได้เมื่อผิวเราใสและสะอาดบางคนค่ะชอบการขาวมากๆไปฉีดกันเยอะๆพอฉีดเยอะๆค่ะเมลานินแทนที่จะทำงานในบางส่วนที่มันจะต้องทำมันก็ไม่ทำแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนตาบอดได้นะคะเพราะว่าคุณก็จะมองอะไรไม่เห็นโอเควันนี้เราจะมารู้จักกันว่าเคล็ดลับในการที่คุณจะเปลี่ยนความขาวให้ดูออร่าด้วยอาหารเซลล์นะคะในการเข้าไปฟื้นฟูจากข้างในเราจะทำยังไงกันนะ 4G คืออาหารของเซลล์วันนี้ฟังนะคะว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยน DNA หรือเปลี่ยนกรรมพันธุ์ความดำของตัวเองเราต้องเลือกทานอาหารเซลล์ที่มีความละเอียด นวัตกรรมความเป็น pico pico คือย่อยโมเลกุลมีขนาดเล็กที่สุด และสารสกัดนะคะที่เป็นกลุ่มของ Active Ingredient หรือสารสำคัญที่ช่วยทำให้ขาวไปดูงานวิจัยได้เลยตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการลดความดำนะคะเมลานินบนผิวที่มีงานวิจัยเขาบอกว่าวันนี้ถ้าคุณได้รับนะคะสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า SOD คุณจะสามารถสร้างเอนไซม์ตัวที่ทำให้ร่างกายเราผิวเรานะคะไม่เหี่ยว ออกแดดก็ไม่ดำกลายเป็นว่าปรับสีผิวที่ดำคล้ำนะคะให้กลับมาใสได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าอะไรที่มันดำไปแล้วจากการไปออกแดดหรืออยู่ใกล้ความร้อนมันจะปรับตัวเองให้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นกว่าการนั่งทาครีมที่หน้าและที่สำคัญเวลาที่เราทาน SOD เป็นประจำนะคะแล้วเราไปยืนกลางแดดหรือเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับแบบว่าไอทะเลหรืออยู่กับอาชีพที่แบบเจอแดดเจอไฟเยอะๆกลุ่มคนเหล่านี้ที่ทาน SOD นะคะงานวิจัยบอกเลยว่าดำช้ากว่าคนอื่นเหี่ยวช้ากว่าคนอื่น ผิวใสออร่ากว่าคนอื่นเนี่ยทวนนี่เลยนะทวนนะ SOD เนี่ยเป็นสารที่ได้จากตัวเมลอนสีทองสายพันธุ์ฝรั่งเศสมันมีอยู่ใน 4G กล่องนี้ด้วยนี่ค่ะตัวนี้ค่ะสารสกัดที่เรียกว่า SOD นะคะเขาเรียกว่าสารที่เรียกว่า Superoxide Dismutase ซึ่งสารนี้เป็นตัวเอนไซม์ที่เข้าไปฟื้นฟูผิววันนี้เราทาครีมกันแดดเราทาที่หน้าซะส่วนใหญ่แต่เรานะคะไม่ค่อยมีพฤติกรรมในการทาครีมกันแดดที่ตัวเมื่อกี้นี้ครูบอกแล้วว่าคนที่ไปใช้ครีมลอกตัวครีมลอกผิวขาวเจอพวกกรดผลไม้หรือกรดไกลโคลิกที่ผสมสารประหลอดและยาชา ทำให้ผิวของคุณบาง จากการที่คุณเจอครีมลอกตัว และพอเราไปออกแดดนะคะ เราอ่ะไม่มีสารกันแดดภายในเซลล์ของในร่างกายที่มันจะควบคุม ในขณะเดียวกันนะคะ เราอ่ะก็ไปทานแค่กลูตาไทโอน แล้วก็ผิวที่มันคล้ำคล้ำทั้งตัวทุกอนูเซลล์ มันจะกลับมาขาวใสได้มากกว่าคนอื่นสำหรับวันนี้นะคะบอสเคชมก็มาส่งความรักปรารถนาดีให้กับผู้หญิงทุกคนผ่านคลิปนี้นะ โอเค บาย